พาท่านผู้ฟังย้อนหลังไปเมื่อประมาณ40กว่าปีก่อน ที่เมืองพิษณุโลกมีห้องแถวตั้งเรียงรายอยู่10กว่าห้องที่เขาเรียก ตลาดใต้ คนที่อาศัยอยู่ในห้องแถวเหล่านี้ล้วนแต่มีอาชีพที่แตกต่างกันไปบางคนก็หาบขนมขายบางคนขายขนมครกบางคนขี่สามล้อ วันดีคืนดีก็ทะเลาะวิวาทส่งเสียงลั่นไปหมด บางบ้านก็ลงไม้ลงมือตบตีกันจนดูเป็นเรื่องธรรมดาสามัญสำหรับพวกเขาเสียแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีอยู่ครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านโดยทั่วไป ครอบครัวที่ว่านี่มีหัวหน้าครอบครัวยึดอาชีพขี่สามล้อ เมียทอดกล้วยแขกหรือไม่ก็ทำขนมต่างๆขาย แกมีลูกชาย2 คนคนหนึ่งโตเป็นหนุ่มแล้วส่วนอีกคนเนี่ยเพิ่งจะรุ่นขึ้นมา ลูกชายทั้งสองคนนี้มีอุปนิสัยผิดกันเหมือนฟ้ากับดิน คนพี่นี่เอาแต่เที่ยวเตร่สำมะเลเทเมาไม่ว่าจะเป็นสุรายาฝิ่น พอกลับมาถึงบ้านก็มุดหัวเข้ามุ้งนอนท่าเดียว ส่วนน้องชายเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็งตั้งใจเล่าเรียนหนังสือแล้วก็ช่วยแม่หากินตัวเป็นเกลียวจนไม่มีเวลาที่จะออกจากบ้านไปเล่นหัวกับเพื่อนฝูงที่อยู่ในวัยเดียวกัน แต่ที่ว่าคนเขารังเกียจครอบครัวนี้ก็เพราะลูกชายคนโตนี่แหละ เพราะว่าถ้าหากว่าบ้านไหนเผลอเมื่อไหร่เป็นอันต้องมีของหายเมื่อนั้น เพราะว่ามันเป็นคนติดฝิ่นกินสุรา ก็ทำให้กลายเป็นคนมือไวเพื่อที่จะได้นำข้าวของไปขายเอาเงินมาใช้จ่ายในทางอบายมุข บางครั้งถ้าขาดแคลนเงินแล้วไม่มีโอกาสจะลักขโมยใครได้ ไอ้เจ้าพี่ชายนี่ก็มักจะเคี่ยวเข็นเอากับแม่ของตัวเอง ซึ่งถ้าให้ก็ดีไปถ้าไม่ให้ก็เจ็บตัว จากการถูกลูกชายของตัวตบตีโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ดังนั้นเมื่อน้องชายเหลืออดเหลือทนก็เกิดการวิวาทชกต่อยกันระหว่างพี่กับน้องก็ทำให้เกิดเหตุชุลวุ่นวายชุลมุนกันไปพัก แล้วก็มักจะจบลง ด้วยการที่ไอ้เจ้าคนน้องนี่เจ็บตัวตามแม่ไปอีกคนหนึ่งเพราะสู้พี่ไม่ได้เนื่องจากตัวเป็นเด็กตัวเล็กกว่า ความประพฤติอันชั่วช้าเลวทรามของลูกคนโตแบบเนี้ยจึงเป็นที่รังเกียจแก่ชาวบ้านทั้งปวง แม้ว่าพ่อแม่กับลูกคนเล็กจะเป็นคนดีแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดข้าวของชาวบ้านเขาเกิดหายไป เขาก็จะด่ารวมไปทั้งบ้านทุกครั้ง อันเป็นเหตุให้ลูกชายคนเล็กเนี่ยทนความละอายไม่ไหวก็หนีออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับหลวงตาที่วัดใหม่ แล้วก็เป็นลูกศิษย์วัดตั้งแต่นั้นมา ส่วนผู้ที่เป็นพี่ชายเมื่อเห็นน้องของตัวหลบลี้หนีหน้าไปอย่างนั้น แทนที่จะรู้สึกสำนึกตัวกลับยิ่งได้ใจใหญ่ พอพ่อออกจากบ้านก็หันกลับมาเคี่ยวเข็นขอเงินแม่เอาไปสูบฝิ่นกินสุราเป็นเนืองนิด ซึ่งผู้เป็นแม่ก็ต้องกล้ำกลืนขืนขมระทมทุกข์เอาไว้ เพราะว่าเมื่อนำความเลวร้ายของลูกชายไปบอกกล่าวแก่พ่อก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะผู้เป็นพ่อนี่ไม่ได้สนใจใยดีในชีวิตภายในครอบครัวเท่าไหร่นัก ด้วยถือว่าตัวเป็นคนหามาให้กินให้กินแล้วก็แล้วกันไป แม้ว่าลูกชายคนเล็กจะหายไปจากบ้านก็ไม่เคยที่จะเอาใจใส่ติดตามดูแลแต่อย่างใด เมื่อเป็นอย่างนี้เจ้าลูกชายคนโตก็ยิ่งกำเริบเสบสารถึงขนาดทุบตีผู้เป็นแม่ไม่เว้นแต่ละวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดอยากจะสูบฝิ่นแต่เช้าก็ขอเงินแม่ตามปกติของทุกวัน แต่ว่าเช้าวันนี้แม่ยังขายกล้วยแขกได้ไม่กี่บาทไม่มีเงินให้พอตามที่มันต้องการ มันก็บันดาลโทสะตรงเข้าตบตีต่อหน้าชาวบ้านอย่างไม่เกรงกลัวใคร จนแม่นี่หน้าตาเขียวบวมไปแถบหนึ่งลูกก็ยังไม่ยอมหยุด ฝ่ายชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงตามห้องแถวเห็นเหตุการณ์ที่ลูกทรพีทำกับแม่บังเกิดเกล้าอย่างนี้ วันนั้นก็เกิดเหลือที่จะอดทนนิ่งดูดายต่อไปได้ ก็เลยพากันรุมซ้อม ไอ้เจ้าลูกชายนี่เป็นการใหญ่จนไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่ลงมือลงไม้ก่อน ผลก็คือผู้ที่เป็นลูกทรพีคนนี้ อาการสาหัส โดนของแข็งอันได้แก่ไม้หน้าสามเข้าหลายที ถึงกับสลบสลายไป ฝ่ายแม่เมื่อเห็นลูกชายของตัวโดนชาวบ้านรุมทำร้ายจนมีอาการหนักนอนสลบเหมือดอยู่กับพื้นดินอย่างนั้น ก็รีบกุลีกุจอบนำลูกขึ้นรถสามล้อที่ผ่านมาไปโรงพยาบาลทันที ปากก็คร่ำครวญเรียกชื่อลูกไม่ขาด ความรักลูกก็ทำให้ตัวลืมนึกไปถึงความทารุณโหดร้ายที่ลูกทำแก่ตัวจนหมดสิ้น เมื่อเขาพาลูกเข้าไปในห้องฉุกเฉินนะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถามไถ่เหตุการณ์ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะรุนแรงไม่น้อย แต่ว่าแม้ว่าแม่เนี่ยจะยังอยู่ในความทุกข์ก็ยังมีความคิดพอที่จะไม่เปิดเผยชื่อชาวบ้านที่เข้ารุมทำร้ายลูกของตัว เพียงแต่ให้การว่าไม่รู้ว่าใครทำร้ายลูกเพราะตัวไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น ผู้เป็นแม่ไม่ยอมให้การไปตามความจริงก็เพราะเหตุผลสองประการ ประการแรกเกรงว่าหากตัวให้การไปตามความจริงแล้วจะมองหน้าเพื่อนบ้านกันอีกต่อไปได้ยังไง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเหตุที่พวกเขาพากันมารุมซ้อมลูกของตัวก็เพื่อจะช่วยตัวแท้ๆประการที่สองเกรงว่าคนทั่วไปที่ยังไม่รู้ถึงความเลวร้ายของลูกชายก็จะพากันรู้กันไปทั่วอันเป็นการเสื่อมเสียกับลูกของตัวหนักเข้าไปอีก ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนี่มันช่างมากมายถึงขนาดนี้ ต่อมาอีก2 สัปดาห์ ไอ้เจ้าลูกชายคนนี้ก็กลับบ้านได้แต่กลับมาด้วยอาการของคนพิการ มือไม้แขนขาชาตายด้านไปทั้งสองข้าง หมอบอกว่าเนื่องจากโลหิตฝอยในสมองแตกก็โดนกระทบกระเทือนอย่างแรง ทั้งยังพูดไม่ชัดเหมือนคนธรรมดาได้แต่อ้อแออ้อแอฟังความได้บ้างไม่ได้บ้าง มือที่เคยตบตีแม่ก็ลีบไปข้างหนึ่งจนเห็นได้ชัด ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็พากันอพยพย้ายที่อยู่กันไปหมดตอนนั้นก็เหลือแค่2ครอบครัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์เท่านั้น ผู้เป็นพ่อซึ่งมาทราบเรื่องทีหลังก็เกิดความโกรธแค้นจะไปทำร้ายคนที่รุมซ้อมลูกของตัว แต่ก็จนปัญญาไม่รู้จะไปเอาเรื่องกับใครเขาเพราะว่าแม่เนี่ยไม่ยอมเปิดเผยความจริง เพียงแต่พูดบอกว่า แกอย่าไปคิดอะไรให้มันมากเลยแกเอ้ย ก็คิดว่าเป็นบาปเป็นกรรมที่ลูกเรามันก่อขึ้นมาแล้วก็ต้องรับเองก็แล้วกัน นับจากนั้นลูกชายคนโตซึ่งกลายเป็นคนพิกลพิการก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆด้วยการนอนแซวทั้งวันทั้งคืน ผู้เป็นแม่ก็ต้องคอยหยอดข้าวหยอดน้ำเป็นแรมเดือนจนกระทั่งถึงแก่กรรมไป เรื่องนี้เป็นที่พูดกันมากในตลาดเมืองพิษณุโลกเมื่อประมาณ40กว่าปีมาแล้ว ชาวบ้านร้านตลาดเขาก็พากันพูดว่าเป็นเรื่องของกรรมอย่างเดียวเท่านั้นแหละไม่ใช่เรื่องอื่นเลย ครอบครัวนี้หลังจากลูกชายคนโตตายไปแล้ว ก็ได้อพยพไปอยู่ที่อื่นแล้วหายหน้าไปไม่ได้ข่าวคราวอีกจนบัดนี้ เพียงแต่ทราบว่าลูกชายคนเล็กที่หนีไปอาศัยอยู่กับหลวงตาที่วัดไปเรียนหนังสือหนังหาปัจจุบันเป็นนายอำเภออยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ครับ ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องกรรมที่เกิดจากการเบียดเบียนผู้อื่น คุณธเนศเล่าให้ฟัง บอกว่าแกย้ายบ้าน มาจาก ขอนแก่น มาอยู่โคราช ที่ใหม่ที่ย้ายมาอยู่เนี่ยเต็มไปด้วยป่าไม้ขุนเขาสายน้ำ แล้วก็คนเถื่อน แตกต่างจากบ้านเก่าลิบลับเลย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรรับประกันได้ว่า ครอบครัว ของแกจะร่ำรวยหรือว่าเจริญขึ้น ลำพังการทำนาทำไร่อาศัยธรรมชาติไปวันๆมันก็ไม่แตกต่างกับที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับ พ่อก็เลยปรึกษากับแม่ว่า น่าจะออกโรงสีเล็กเนี่ย มาบริการสีข้าวแล้วก็ เลี้ยงหมู ทำเลมันเหมาะอยู่มากเพราะว่าหมู่บ้านใหม่ ที่นี่ยังไม่มีโรงสีสักโรง คิดอย่างนั้นแม่ก็ไปยืมเงินญาติมาจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่มากมายอะไรนักพอสำหรับดาวโรงสีกับซื้อแม่หมูพันแม่มา ตัวสองตัว โรงสีเป็นโรงสีขนาดกลาง เขาเรียกเศรษฐกิจสองลูกหินที่ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรมาก ใครสีได้ ใครจะทำก็ได้ หากรู้จังหวะการปล่อยข้าวมันตรวจเครื่องเคราของมันอยู่บ่อยๆ ที่สำคัญก็คือความเป็นกันเองกับลูกค้าบริการด้วยความกระตือรือร้น พ่อก็สอนคุณธเนศให้รู้จักกับการพูดจาปราศัยกับผู้คนเพราะว่า จากเดิมนะเป็นชาวไร่ชาวนาทีนี้มาทำโรงสีนี่ก็จะต้องมีลักษณะเป็นพ่อค้าไกลๆแกก็บอกว่าจะพูดอะไรกับคนนะให้ระวังน้ำขุ่นเอาไว้ในน้ำใสเอาไว้นอก ปีนั้นโรงสีก็ได้สีข้าวสีเยอะเลยปีแรกที่เปิดนะ สีเป็นบ้าเป็นหลังแต่ละวันหาบข้าวเนี่ยเต็มหน้าโรงสีเลย คุณธเนศเนี่ยต้องยืนทำหน้าที่คุมงานสีตั้งแต่เช้ายันค่ำ ฝุ่นคายมันจับตามเนื้อตามตัวชนิดผมเผ้าจะเปลี่ยนพันธุ์เป็นฝรั่งเสียให้ได้ จากเดิมที่มีหมู 2-3 ตัวก็ขยายมามีถึง20ตัว คอกเล้าก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่พื้นก็เป็นดิน ก็เลยมีอยู่บ่อย ที่หมูมันขุดดินดั้นลงไปหรือไม่ก็พังคอกวิ่งออกไปชุลมุนวุ่นวาย ยิ่งตอนหน้าฝนมันก็ยิ่งคึกคะนองยังกับวัวควายวิ่งไล่กัน คอกแทบจะพัง โชคดีว่าเนื้อที่หลังบ้านกว้างขวางก็เลยไม่ไปทำความเสียหายต่อพืชไร่ในพื้นที่ของคนอื่นให้พวกเขารำคาญหรือว่าสาปแช่งเอา หมู่บ้านใหม่ของคุณธเนศเนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆจากหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือนก็ขยายเป็นร้อย ในปี ต่อๆมาเนี่ยผู้คนก็อพยพจากนอกภูเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่ เกิดเป็นคุ้มกาฬสินธุ์บ้างคุ้มขอนแก่นบ้าง ซึ่งแต่ละคุ้มแต่ละคนก็ มีนิสัยใจคอแตกต่างกันออกไปก็มีการเล่นการพนันกันเป็นที่เอิกกระเริก โดยเฉพาะหน้าแล้งมันจะมีทั้งไพ่ทั้งไฮโลผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ด พ่อก็เคยไปเฝ้าเล่นกับเขาเหมือนกันแต่ต่อมาก็เลิกร้างไปเองเพราะเสียดายตังค์ ระหว่างนี้ก็เริ่มมีการรบราฆ่าฟันกันอย่างกับในหนัง ผู้ใหญ่บ้านเก่าไปฆ่าคนขอนแก่นอีกไม่กี่วันต่อมาแกก็ถูกฆ่าตาย ตายตกไปตามกัน เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรมาก แต่ในความเถื่อนนั้นน่ะมันก็มีความโอบอ้อมอารีเต็มไปด้วยความเป็นไทยแต่งแต้มอยู่ด้วยประเพณีอันบริสุทธิ์ เราก็สนุกสนานในเทศกาลต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญพระเวสสันดรหรือบุญพระเวสบุญบั้งไฟหรือแม้แต่ลอยกระทง ก็อาศัยพวกงานบุญเหล่านี้แหละ ที่ทำให้ชาวบ้านมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นค่อยๆหล่อหลอมความแตกต่างที่มีอยู่ให้เข้าด้วยกัน ด้วยความกลมกลืน คุณธเนศเองเวลานั้นเป็นหนุ่มน้อยก็ยังคิดว่าเราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนในภู ถึงจะมีการฆ่าแกงกันก็ไม่เกี่ยวกับครอบครัวของแกหรอกเพราะว่าพ่อไม่ได้สอนให้ ครอบครัวเราเป็นนักเลง แต่นั่นแหละถึงจะเป็นนักเลงไม่มีนักเลงแต่ว่า ถ้าหากว่า มัน สังคมมันมีนักเลงผสมอยู่เนี่ยมันก็ต้องเจอเขาจนได้ ปีนั้น ตระกูลนักเลงเนี่ยย้ายมาอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ตั้งโรงสีขึ้นเหมือนกัน โรงสีของเขานี่ก็ขนาดเดียวของคุณธเนศนะแต่ว่าแน่นอนใหม่กว่านะ เครื่องก็ใหม่ทันสมัย ซึ่งก็คุณธเนศก็ไม่ใช่ว่าจะไปอิจฉาตาร้อน นะดีซะอีกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอย่างทุกวันที่ผ่านมา เมื่อการสีไม่มากอย่างแต่ก่อน ก็ลดการเลี้ยงหมูลง แล้วเวลาเดียวกันนั้นราคาหมูมันก็ตกต่ำ พ่อก็เลยโละหมูขุนออกไป เหลือแม่หมูพันไว้4ตัว ปีนั้นคอกเล้าที่บ้านคุณธเนศก็ทำถูกต้องตามหลักการเกี่ยวกับฟาร์มมากขึ้น มากกว่าแต่ก่อน ยกคอกสูงจากพื้นดินขนาดเอวแต่ก็ปูพื้นด้วยไม้มีร่องเดินอยู่ตรงกลาง ถึงมันจะมุงหญ้าแต่ก็นับว่าแข็งแรง หมูจะออกมาวิ่งนอกคอกกันให้วุ่นเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว แม่พันหมู4ตัวนะเป็นความหวังของแม่มากเลย แกคำนวณถึงลูกในท้องมันอย่างคร่าวๆก็กะว่าจะได้ลูกหมูมาขุนขายไม่ต่ำกว่า20แต่แล้วความหวังของทุกคนก็พังทลาย เช้านั้นเป็นเช้าแห่งฝันร้าย แม่หมูทั้ง4ตัวถูกฟันตายอย่างอนาถ คนใจบาปมันลักลอบเข้ามาฟันตอนไหนนี่ไม่รู้จริงๆ ทำไมถึงนอนหลับกัน ขนาดนั้น แล้วใครเป็นคนร้ายครั้งนี้แน่ แม่นี่ร้องไห้แทบจะขาดใจแช่งด่าคนร้ายสารพัด ขอให้มันได้รับเคราะห์รับกรรมอย่างที่มันทำกับหมูของข้าให้มันตายไม่ได้ผุดได้เกิดให้มันตกนรกหมกไหม แต่สำหรับพ่อนะขรึมซึมไม่พูดจาอะไรมาก เพื่อนบ้านต่างก็ทยอยมาแสดงความเสียใจ กับครอบครัวคุณธเนศไม่ได้ขาดต่างพากันสาปแช่งคนพาลคนชั่ว แช่งกันชนิดที่เรียกว่าถ้ามันได้ยินนะคงจะนอนไม่หลับไปเป็นปี เสร็จแล้วเจ้าของโรงสีคนใหม่เนี่ยเขาก็ มาสบถสาบาน กับบ้านคุณธเนศบอกว่า ทั้งหมดเนี่ยรับรองไม่ใช่ฝีมือพวกเขาอย่าเข้าใจผิดนะเกลอ ถึงเราจะมีโรงสีเหมือนกับเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าเราจะชั่วมาฟันหมูฟันหมาอย่างนี้หรอก เราก็เสียใจพอๆกับเพื่อนนั่นแหละอย่าเข้าใจผิดนะจะให้ไปสาบาน7 วัด 7 วาก็ยอม ถ้าหากว่าเราทำเนี่ยให้เราจิบหายวายวอดให้ทำมาหากินไม่ได้ค้าขายไม่ขึ้นให้ตายเป็นผีไม่มีญาติที่เอา สบถสาบานทุกอย่าง ว่าไม่ใช่ฝีมือของพวกเขา บ้านคุณธเนศเองก็ไม่ใช่จะปรักปรำ จะใช่หรือไม่ใช่ก็จะไปทำอะไรเขาได้ พวกเขามันนักเลงเก่านะแต่ว่า พ่อของคุณธเนศเนี่ย เป็นมหาเก่าเป็นพระ นักบวชสมถะอะไรอะไรก็ช่างมันเถอะ เสร็จแล้วหมูที่ตายก็ไม่ขาย ชำแหละปันพี่ปันน้องไปกิน ลองหลับตานึกแม่หมูหนักตัวนึงไม่ต่ำกว่า100 กิโลกรัม4 ตัวจะได้เนื้อขนาดไหนกินกันชนิดแทบจะคลาน นะ เลี้ยงกันใหญ่ทั้งหมู่บ้านคนที่เราสงสัยว่าเป็นฆาตกรก็มาหากินมาเมาอยู่หน้าบ้านเราแหละคุณธเนศว่า งานนี้สงสารก็แต่แม่ไม่ยอมแตะต้องเนื้อหมูเลยแม้แต่คำเดียว แกวาดหวังว่าเลี้ยงหมูชุดนี้แล้วก็จะบวชคุณธเนศ แต่แล้วก็มาเจอสภาพไม่คิดไม่ฝันมันก็แสนที่จะรันทดนัก แล้วดูเอาเถอะในท้องน่ะมีแม่หมู ท้องแม่หมูเนี่ยมีลูกน้อยอยู่ถึง10 ตัวนะแต่ละตัวเนี่ยนะ อีกไม่กี่วันก็คงตกลูกให้ แต่ว่ามือคนพาลก็ยื่นมาอย่างกักขละมาฆ่าชีวิตมันและลูกของมันไปอย่างไม่ปราณี ก็ได้แต่ยกมือท่วมหัวเดชะบารมีเจ้าพ่อด้วงเขาเขียวขอดลบันดาล ให้คนที่มันทำไม่ดีไม่ร้ายนี่จงพินาศจิบหายขอให้มันมีอันเป็นไปอย่างหมูในคอกในชาตินี้ด้วยเถอะนะสาปแช่งกันทุกวัน ความเศร้าหมองความหดหู่เข้ามาครอบครองครัวเรือนของคุณธเนศอยู่ระยะหนึ่งก็ค่อยๆเลือนไป ในขณะที่ วันหนึ่งเจ้านักเลงก็ไปออกปากบอกว่าฝีมือมันแน่ขนาดไหน ไม่ใช่ใครที่ไหนลูกชายเจ้าของโรงสีใหม่ แล้วก็น้องเมียมัน นะถึงจะรู้ก็ไม่มีประจักษ์พยานอะไรจะไปเอาผิดกับมันได้ ยิ่งไม่มีใครต่อแยสมบัติเพียงเล็กน้อยที่มีอยู่ก็ถูกพร่าผลาญเนี่ยหักหานน้ำใจกัน เหมือนกับไม่ใช่คนแต่ความชั่วก็คือความชั่ววันยังค่ำไม่มีวันส่งผลดีกับใครหรอกครับ ครอบครัวของเจ้านักเลงนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยขึ้นเกินหน้าเกินตาชาวบ้าน มีหนำซ้ำมีแต่ทรงกระสุด ลูกชายของแกอยู่ๆก็ถูกรถชนขาหักต้องดามเหล็กจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ซ้ำร้ายกว่านั้น ต้องหนีมือกฎหมายหัวซุกหัวซุนฐานพยายามฆ่าคน สำหรับน้องเมียเจ้าคนที่เข้ามาฟันหมูด้วยนี่ ถูกจับติดคุกเป็นเวลาถึง10 ปีข้อหาฆ่าชิงทรัพย์ ส่วนคนอื่นๆที่เป็นญาติพี่น้องและเจ้าคนจอมสาบานที่มาสาบานต่อหน้าเนี่ย ทุกวันนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยโรงสีก็ขายไปแล้ว บ้านก็ขายปลูกกระต๊อบเล็กๆอยู่แบบสังกะตายไปวันๆเมียก็มีอาการทางประสาทคลุ้มคลั่งแต่ละทีเหมือนผีเข้าผีสิงไม่มีผิดโอ้หนอกรรมชั่วมันแรงปานชะนี้นี่แหละ เขาเรียกว่าดาบนั้นคืนสนอง อย่างที่ท่านมหากวีศรีปราชญ์ว่าไว้ไม่มีผิดเลยครับ เวรกรรมมีจริงท่านผู้ฟัง